ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียม จากชาวบ้านจังหวัดระยอง คัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพ มั่นใจได้ หอมกรอบไม่อมน้ำมัน เพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้ง รับประกันความพรีเมียม ขนาด 200 กรัม ห่อละ 299 บาท
สว.สมชายฟาดธนาธรปิยบุตรค่ะดีแต่ยุลูกชาวบ้านให้ยกเลิกมาตรา 112 ท้าเปิดหน้าให้นำครอบครัวลงชื่อก่อนค่ะ จากที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีปัญหาของมาตรา 112 และมีการบอกว่ามาตรา 112 มีบทลงโทษที่สูงไม่มีการแยกฐานความผิดอย่างชัดเจนนั่นคือหมิ่นประมาทดูหมิ่นและแสดงความอาฆาตมาตร้ายเป็นการกระทำที่ไม่เหมือนกันแต่พอเอามาเขียนปนยัดรวมกันไปอยู่ในมาตรา 112 ทั้งหมดแนวทางการใช้ก็จะปะปนกันไปและยังบอกว่ามาตรา 112 เปิดโอกาสให้ใครก็ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือไปแจ้งความที่สถานีตำรวจได้ตรงนี้เองที่เปิดโอกาสให้มีการกลั่นแกล้งกันได้นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้โพสต์ข้อความอีกว่า 112 ไม่ใช่แค่กฎหมายธรรมดาแต่เป็นมากกว่านั้นการปล่อยให้ 112 อยู่ต่อไปแบบเบาลงหรือปล่อยให้อวตารเป็นร่างอื่นคือกินยาพาราแต่ก็มีโอกาสฟื้นคืนชีพกลับมาได้เสมอปฏิวัติที่ไม่ปฏิวัติไม่ใช่ปฏิวัติโค้กที่ไม่มีน้ำตาลไม่ใช่โค้กกาแฟที่ไม่ขมไม่ใช่กาแฟปฏิวัติอยู่หน้าประตูแต่ไม่ใช้ ขณะเดียวกันทางด้านของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะก็ได้เคลื่อนไหวถึงการแก้ไขมาตรา 112 ว่าคณะก้าวหน้าพร้อมที่จะรณรงค์ในการผลักดันเรื่องการยกเลิก 112 ร่วมกับพี่น้องประชาชนโดยเราจะร่วมลงแรงเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มและการจัดการหลังบ้านในการลงชื่อออนไลน์ของประชาชนพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าอย่าปล่อยให้ประชาชนต้องต่อสู้โดยลำพังไปร่วมลงชื่อเพื่อยกเลิก 112 กันซึ่งต่อมาทางด้านของคณะก้าวหน้าก็ได้เปิดให้ลงชื่อยกเลิก 112 โดยเปิดเว็บเข้าชื่อยกเลิก 112 ประชาชนต้องช่วยกันฉันทามติส่งเสียงถึงผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรา 112 ทุกคนว่าพวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพังช่วยกันแสดงพลังเข้าชื่อเสนอกฎหมายทำให้คนที่ไม่ต้องการยกเลิกกลายเป็นเสียงส่วนน้อยก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเป็นจำนวนมากค่ะและก็มีการตั้งคำถามไปถึงนายปิยบุตรและนายธนาธรว่าเหตุใดถึงไม่เปิดหน้าออกมานำการเคลื่อนไหว โดยล่าสุดนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่ากล้าหน่อยอย่ามัวแต่แอบ พร้อมรูปภาพที่มีข้อความนะคะว่า ขนาดใช้แต่นอมินียุลูกชาวบ้าน เสนอยกเลิกมาตรา 112 ทั้งๆรู้ไม่ผ่านสภา แน่จริงปิยบุตรธนาธรและครอบครัว ต้องกล้านำลงชื่อเสนอ เปิดหน้ารบชัดๆเองดีกว่าไหม
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ